อ่ะหนึ่งสองสามเอาแบบเหมือนจริงเลยเลย
จริงเลยนะงั้นโยนเลยนะ
บอกเออ
ไม่รู้
เอาเลยนะเอาชัวร์เลยจะโยนเลย
เอาให้ ให้แตกกระจายเลยนะ
<laughs>
แป๊บหนึ่งอ่ะมองมองมองมามองมาก่อน แป๊บหนึ่งอีกรูป โอเคเดี๋ยวนับทำเลยเด้อหนึ่งสองสาม
ต่อเต็มเต็ม
อือ
ต่อเต็มเต็ม
มาแบบ ถ้าเกิดอยู่แบบฟองมึงอ่าเลยลงกันกระจาย
ฟอร์มชะโดกระโดดทำไงอะ มาอีกรอบครับ
อ่ะมองกล้องครับ อีกรูปหนึงครับ หนึ่งสอง อ่ะเตรียมไปเลย หนึ่งสองสาม
ตรงๆงั้นแหละ ตัวตรงแล้ว
ชัวร์แต่แหไม่เตะ
โดนตรงไงไม่ได้
สุดแล้วแหแหเล็กไงแต่แค่นี้เลย
แห่ได้แค่นี้
ได้อยู่
อ้าว
อ้าว
แล้วใครลงงมเนี่ย
นี่
พรุ่งนี้
ติดทั้งสองเลย
ยะ
อ่า
ป้าอะไร
ปรากฏ
ปรากฏ
ยังไม่ตายเลย
อ๋อ แหลมเลยอะ
เอาเห็นไม่ชัด
โอ้ย
เออโยน
นี่แค่ถ่ายแบบวะเนี่ยปึ๊บ
ทิ้งไว้ตั้งกี่ชั่วโมงอะตั้งแต่สี่โมงอะ
เออ ไม่สี่โมง
เนี่ยถ้าลุกถ้าเอาเช้านะ ถ้าเอาเช้าอะ
นี่ ถ่ายแบบก็ก็ได้กินครับ
โคตรหมานอ่ะ ไง
ปรากฏเลยนะไม่ใช่อะไรหรอกใช่ไหม
เอ้
โอ้โห
ไม่ไอ้ไอ้แหใหญ่อย่างพอว่าไอ้นี่แหโยนไปไม่แตกเลย
อืม
แตกแต่ข้างบนไง
เด็กข้างบนยังได้
แต่ตกน้ำนิดเดียวเอง
<laughs>
ผมแจ้งว่าปรากฏเริ่มมาลงนี่แล้วมันลึกไง
อืม ใช่ใช่
เหยื่อมันลงเบ็ดชิ้นหน่อย อย่าลืมสับตะไคร้ครับเอ้ย